โอ้โห ทางไปเชียงราย เนี่ยเอากล้องมาทางนี้ตีตรงกลาง
บ้านไอ้นี่โอ้ยตีโค้ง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 อ้าวพี่เต๋าถ่ายสิ อ่ะอ่ะอ่ะบังมือบัง
บังเสยเล่ามาเอิ้นบัง
เออถ่ายไว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จักนาทีนาทีบัดนี้ไปฮอดหม้องได้โก้มันก็
แล้วเทรนขึ้นแล้วครับ
แม่หม้องได้มีคืนนั่นก็ส่ง
ตอนนี้อยู่อยู่เขาเอียงก็ มุ่งหน้าสู่เชียงรายครับ มุ่งหน้าขึ้นไปสู่เชียงราย นี่นี่เห็นบ่นี่เขาเขาให้ใช้เกียร์ต่ำนี่เพราะงี้นี่เราใส่เกียร์ต่ำแล้ว
เออ
จูง
มีหมอกด้วยมีหมอกด้วย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ในไงหมอกมีหมอกด้วย ขณะนี้เวลาเท่าไหร่พี่เต๋า
ขณะนี้เวลา
บอก
สิบสี่นาฬิกา
สิบสี่จังไดเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่สิบสี่สิบแปดแล้วสิบเจ็ด
โอ้ เท่าใดนะ สิบเจ็ดบ่ <laughs> สิบเจ็ด
หาโมงแรกบอกง่ายๆยังสิบเจ็ด
อ้าวเออบ่หาหาหาโมงครึ่งครับหาโมงแลง สามสิบหกนาที ตอนนี้เราอยู่เทิงเขา
ร้อยแปดหก
มุ่งนา
ร้อยแปดโค้งครับ
มุ่งนาไปไป เขียนขาย
มุ่งหน้าสู่อำเภอพาน นะครับพี่น้อง มาเบิ่งโค้งกันครับ โค้งคักโค้งแน่
แสดงแสดงว่าแถวนี้ใจผู้สาวนี่ใจโคตรใจง้อได้เนาะ
อืมแถวนี้ผู้สาวอาจสิใจคดใจงอเพิ่นว่า
บ่ใจบ่ซื่อปะ
อืม ไปครับเป็นตาย้านครับพี่น้องถ้ามายามคืนนี่โอ้ย อันตรายอันตรายแถวนี้
ขับรถใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะจ๊ะ ผู้ใดบ่ชินทางก็จะมากขึ้นเด้อ
ไปแล้ว
โค้งค่ะโค้งแน่โค้งกระดอก
เริ่มลงแล้วครับ เริ่มลงคืนแล้ว พู้น พวกรถใหญ่เพิ่นต่อดากปั่นแมงเม่ากันลง <coughs>
โอ้โห
ขาขึ้นมันม่วนอยู่ครับแต่ขาลงมัน วูบ
อันนี้เราขึ้นหรือเราลง
ๆอันนี้ขึ้นขึ้นอีกแล้ว
อันนี้ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นลงขึ้นลงปาน
ขึ้นลงขึ้นลงพอปาน <laughs>
ปานนี่หยังรู้
ขึ้นลงขึ้นลงว่าป่านยังเลยแบบ
ขาลงคือขามานะแม่บอก
อืม แล้ว
บ่มีเฮียนบ่มีหอนเฮียนแมวเนาะ
สักอัน ไปตั้งไปบ้านอ่ะบ้านสระบุรี
ที่ถ้าถ้าถ้ามาแถวนี้ต้องตรงน้ำมุกน้ำมันต้องเบิ่งรถให้เรียบร้อยเด้อมา
นี่เราพี่เป่าเราว่า
บ้านมันห่างกันไม่มีหมู่บ้านเลย
พี่เป่าเราบอกว่ารถเล่าใครก็ว่าบ่มาตายอยู่นี่มาตายอยู่บ้านนั่นนี่เนาะ มืดมืดนี่กลางคืนมืดเลยเด้
เอามัน ธรรมดาเราก็คือมันก็ต้องมืด ถ้าขับมานี่มืดเลยดิ
เพราะว่ามันไม่ใส่ไฟ
เบิ่งครับ
เออ ถ้าขับมานี่ขับมานี่มืดเลยนะแถวนี้
เบิ่งขาลุยครับ ขาลุยแล้วสิเทสเกียร์ขึ้นแล้ว
มีคนไหน
เห็นบ่
ใส่ไฟ
พี่น้องโอ้ยมันก็ค่ำมันเลยแนมบ่เห็นอ่าขาซิ่ง ขาซิ่งตลาดไทย เราเจอคันหนึ่งครับ ไปโชคดีลูกพี่
ค่อยไปค่อยมาเด้อลูกพี่เด้อ
เราต้องให้กำลังใจคนร่วมทาง
มีแต่เหว มีแต่มีแต่เหวทั้งนั้นเลยนะ
สายสู้ชีวิตคือกันครับ โอ้
ที่ว่ารถทัวร์รถอะไรมาไม่ชินทางเนาะอันตรายเนาะ
อืม
ถนนลื่นถนนอะไรนี่
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือถนนดี
อืม
บ่ขรุขระ
อ่านี่จุดจุดจุดพักรถอืมจังตอนนี้อยู่เขตจังหวัดลำปางอันนี้บอกลำปางอ๋อ
น้ำปราง
ลำปาง
เอ้ยโมเมนต์คอมเมนต์เนาะ
อ๋อ กล่าวหาผมอีกแล้ว
เออ
ผมไม่ใช่คนเขมรนะสิกล่าวหาผมอยู่ได้วันนี้
นี่ว่ารำปรางเนาะ
เอา
อืม
คนบุรีรัมย์มาเจ้าคนบุรีรัมย์มันคอมเมนต์ชัดๆ
ลำปางเพิ่นว่า
ผมมันคนกรุงเทพโอ้ยหาเก็บเห็ดซะบ่
อืมเนาะเฮ็ดเป็นตาหลายเนาะพี่น้อง
นี่แหละพี่ปอว่ามึงนี่นะทางมันซอกแซก
เห็นบ่
หมู่บ้านไม่มีเลยนะเนี่ยหมู่บ้านคนน่ะ
แต่คันมาหน้าฝนสิอันตรายครับถ้าดีแล้วมันเป็นหน้านี่หน้าฝนสิเดินทางลำบากแหน่จักหน่อยเอาเด้อแค่นี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกติดตาม อี พี สองนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายขึ้นเขาพันโค้งอีกรอบหนึ่งเด้อครับโอเคครับ